จับนะลูกแมงตดมันเหม็น เล่นกับเขาเล่นกับน้องเลยลูกเล่นเร็ว ใส่ย่องไม่โฟกัส ยายหนู เอ๊ะ <laughs> เอาหัวมุดลงไปทำไมฮะยายหนู เป็นไงบ้างลูกพี่กุล เอาขึ้นไปขึ้นไป พี่กุลเนี่ยเดี๋ยวแม่จะ เปลี่ยนชื่อนะคะ แม่เกียงว่าให้เปลี่ยนชื่อดีกว่า เพราะแบบ รู้สึกเขาป่วยบ่อยอะค่ะ ก็เลยจะให้เปลี่ยนชื่อเนาะ ต่อไปเราจะชื่อน้องสโหนนะคะ หนูจะชื่อน้องสโหนนะคะ หนูจะไม่ชื่อพี่กุลแล้วนะคะ ป่วยบ่อยเหลือเกิน ซึ่งคุณหมอสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นเพราะน้องไม่ถูกอาหารเปียกด้วยค่ะ ที่เขากินแล้วเขามีอาการถ่ายเหลวอะค่ะ แล้วก็ คือเด็กอะปกติกินแล้วต้องอ้วนใช่ไหม อันนี้กินก็ผอมลงผอมลง ก็เลย ไม่ให้กินอาหารเปียกของตัวที่ว่าให้กินร่วมกับแมวโตแล้วนะคะ ทีนี้ ก็คือต้องหาอาหารแมวเด็กให้เขาอะค่ะ เอ๊ะ <laughs> น่าเอ็นดูนี่ แล้วยายหนูล่ะคะ ยายหนูก็เจ็บตาไม่หายนี่ทำไงนี่ ฮะ ฮะ ยายหนูนะ ยาก็หยอดให้แบบยาอย่างดีนะ ไม่ใช่ว่าขวด 40-50 บาท ยากินก็ให้กิน ยาหยอดก็หยอด แต่ทำไมยังไม่หาย แม่ก็ใช้ยาตัวนี้หยอดให้น้องนะคะ ขวดนึงตั้ง250อยู่ ขวดจิ๊ดเดียว แต่ก็ยังไม่หายขาด ยังไม่หายสนิท
ไม่พูดอ่ะ
ยาปฏิชีวนะ <coughs> ก็กิน แล้วหนูล่ะคะลูก เอ็นดูลิสามากเลย เฮ้ย ลิสานอนในรังค่ะ มองไม่เห็นมืดตื้อๆ ซึมมากเลยลิสา หวัดลงปอดค่ะ คือลิสาก็อย่างที่ทราบกันอะนะคะ เขามีปัญหาเกี่ยวกับปอดตั้งแต่แรกแล้วไง แล้วพอทีนี้พอมาไม่สบายก็หวัดลงปอดอีกแล้ว ช่วงนั้นก็แบบอย่างที่ FC เห็นอะนะคะ ก็กลับมา ร่าเริงเนาะ มาเล่นมาวิ่งเล่นกับเนี่ยค่ะ พี่ๆน้องๆร่าเริงแล้ว แล้วกลับมาป่วยอีกแล้ว คือลิสาเขาไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ พออะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็ ค่อนข้างทรุดไง นอนอ้าปากหายใจน่าเอ็นดูนะ แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้น่าเอ็นดูไหมคะ มันเป็นยังไงแล้วสองแสนสองแสนสองแสน แล้วเด็กนี้ล่ะคะ น่าเอ็นดูไหมคะ ไหนดูสิคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะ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 เล็บติดแล้ว เอ๊ะเด็กนี้น่าเอ็นดูไหมคะ เอ้ย ทางนี้จ้ำม่ำอ้วนเอาอ้วนเอา <laughs> แต่ว่าสโหน่เขาคงไม่ถูกกับอาหารนะคะ เขาก็เลยยิ่งกินยิ่งผอม แต่ทางนี้ก็ไม่มีปัญหา ทางนี้นางกินได้ทุกยี่ห้อ ไม่ใช่นางนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ เนี่ย ตอนเล็กๆนึกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เห็นแบนๆ พอเริ่มโตไม่ใช่แบนนะคะ เนี่ย เนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะค่ะ <laughs> ชื่ออะไรดีคะ แม่บอกสิคะ ชื่ออะไรดีครับ หนูไม่ใช่ดอกแก้วนะ หนูเป็นผู้ชาย แม่จะให้ชื่ออะไรดีครับ ชื่อกองบุญดีไหมครับ ชื่อเด็กชายกองบุญดีไหม
มีท้ายทิ้งตัวตัวสีส้มมั้งเนี่ย
<laughs> ไหนอะ
นี่
ไหน อ๋อ พี่มังคุดเหรอ <laughs> ชมรุ่นเล็กกันแล้วมาชมรุ่นใหญ่บ้างนะคะ ไม่ค่อยได้ออกกล้อง คุณชายมังคุด จะอยู่คล้ายพี่เตี้ยมมากเลย มังคุดครับ มังคุดนี่คือเด็กกระสอบนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย ที่เขาเอาใส่กระสอบมาทิ้งที่วัดอะค่ะ ที่ว่า3ตัวพี่น้องอะ ตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วครับ มังคุดเป็นหนุ่มแล้วครับ เขาอยู่คล้ายพี่เตี้ยมมากเลย <laughs> ออกกล้องบ้างเนาะ ไม่ออกกล้องนานแล้วพี่มังคุด <laughs>
มังคุด
ยังไม่ค่อยรู้จักชื่ออะ
มังคุด
กัน อยู่คล้ายพี่เตี้ยม ก็ส่งภาพความน่ารักน่ารักกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แม่มันก็เหนื่อยเสียงแหบเสียงแห้ง